วันนี้ก็จะขอพูดเรื่อง การแจกของคนน้ำท่วม แต่ความจริงเรื่องน้ำท่วมปีนี้วัดท่าซุงก็ท่วมสองระลอกติดกัน น้ำเก่ามาไปไม่ทันหมดน้ำใหม่ก็มาต่ออีก งานก่อสร้างต้องหยุดชะงักไป4 เดือน ก็เป็นนั้นว่าคนน้ำท่วมจะไปแจกของคนน้ำท่วมก็ไปไม่ไหว เป็นรายการที่สองคนพูดเองก็ป่วยไข้ไม่สบายอย่างหนัก <coughs> ก็เป็นว่า จะไปแจกคนอื่นไม่ได้ก็ต้องแจกกันในบ้าน นั่นคือว่าเด็กของลูกชาวน้ำท่วม มาเรียนหนังสืออยู่ที่วัดท่าซุง โรงเรียนพระสุธรรมยานเถระประมาณเกือบ300 คน จริงๆแล้วก็ถึง300 คน แต่ว่าเธอลาออกไปเสียบ้างให้ออกไปบ้างเพราะความประพฤติบกพร่อง ที่ดีก็เหลืออยู่ประมาณ280 คนเศษ ทั้งหมดนี้ทางวัดรับเลี้ยง อาหารให้เสื้อผ้าให้ยารักษาโรค ให้อุปกรณ์การศึกษาเสียค่าเราเรียนให้เสร็จจ้างครูสอนให้ด้วย เมื่อน้ำท่วมมาแล้วปรากฏว่าท่านย่ามีคำสั่ง ว่า3 เทอมนี้ ไม่เก็บทุกอย่างแก่นักเรียน ให้เลี้ยงทุกอย่างหมด แม้แต่ค่าอาหารที่เคยผ่อนคลายมาบ้าง คือปกตินักเรียนหอพัก ให้ผู้ปกครองจ่ายค่าอาหารมาบ้างแต่ก็ไม่พอ ส่วนนั้นก็ยกไปวัดจ่ายหมด เป็นอันว่านักเรียนทั้งหมด ที่มีอยู่ วัดต้องสงเคราะห์เทอมละล้านเศษ แต่เงินทองที่จะได้มาทั้งหมดก็อาศัยบรรดาลูกหลานและบรรดาพุทธบริษัทช่วยกัน เมื่อวันที่ 18 ธันวาคม 2531 ก็แจกเสื้อแจกผ้าแจกผ้าห่ม ผ้าห่มนี่แจกเป็นสองระลอกคือระลอกที่หนึ่งแจกกับนักเรียน300 ผืน และลอกที่สองแจกกับผู้ปกครองของนักเรียนอีก300 ผืนรวมเป็นผ้าห่ม600 ผืน เครื่องแต่งตัวที่บรรดาท่านพุทธบริษัทสงเคราะห์มา แจกไปคราวนี้โดยประมาณ 2,000 ชุดเศษ คือว่าให้กับนักเรียนด้วยให้ไปส่งให้กับผู้ปกครองด้วย ก็รวมความว่าของที่ท่านทั้งหลายให้มา ได้จัดจ่ายไปแล้ว สำหรับผ้าห่มนั้น เมื่อไปซอยสายลมต้นเดือนธันวาคม นุสมน เธอถวายมา100 ผืน เมื่อพิจารณาแล้วเห็นว่าไม่พอ จึงสั่งให้เดือนฉายคอมันเนื้อเดือนฉายบุญนาคคนเดียวกัน จัดซื้ออีก200 ผืนคิดว่าจะออกสตังเอง ก็พอดีเดือนฉายกับพวกใครบ้างก็ไม่ทราบ ช่วยกันออกครบอีก200 ผืน เมื่อพิจารณาแล้วเห็นว่าเด็กที่แรกคิดจะมาแจก บรรดาผู้ปกครอง ก็ปรากฏว่าบรรดาเด็กนักเรียนส่วนใหญ่ ไม่มีผ้าจะห่ม เพราะว่าทุนเดิมของเธอน้อยอยู่แล้ว ก็เลยแจกนักเรียนเกือบ300 ผืนขาดนิดหน่อย แล้วก็สั่งจ่ายให้แก่บิดามารดาอีก300 ผืนเป็น600 ผืนด้วยกัน สำหรับการแจกเสื้อแจกผ้าแจกผ้าห่ม ให้แก่นักเรียน บรรดานักเรียนด้วยแล้วก็บิดามารดาของเธอด้วยผู้ปกครองด้วย บรรดาท่านทั้งหลายอาจจะคิดว่ามีอานิสงส์เป็นประการใด ทั้งนี้ก็ขอให้ดูเรื่องราวของอังคุละเทพบุตร ในสมัยสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงพระชนอยู่ ในขณะนั้นที่องค์สมเด็จพระบรมครู ขึ้นไปแสดงพระธรรมเทศนาโปรดพระพุทธมารดา เมื่อไปถึงดาวดึงส์ครั้งแรกแรกไปถึง ก็ปรากฏว่ามีเทวดาสององค์คืออินทกะเทพบุตรกับอังกุละเทพบุตร ทั้งสองท่านมาก่อนเทวดาอื่น ทั้งนี้พระอินทร์รับอยู่ก่อนนะ เมื่อพระอินทร์รับอยู่ก่อนแต่ว่าสององค์นี้อยู่ใกล้ไม่เห็นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าขึ้นไป ก็มาก่อนเทวดาอื่นท่านอิงอังกุละเทพบุตรนั่งข้างพระบาทข้างซ้าย อินทกะเทพบุตรนั่งข้างพระบาทข้างขวา ต่อมาเมื่อเทวดาองค์อื่นมาอังกุละเทพบุตรก็ถอย อินทกะนั่งที่เดิม เมื่อเทวดามาหมดดาวดึงส์ปรากฏว่าอังกุละเทพบุตรอยู่ท้ายสุด เป็นเทวดาหางแถว อินทกะเทพบุตรเป็นเทวดาหัวแถวตามเดิม พระพุทธเจ้าหวังจะประกาศ ผลของการบำเพ็ญกุศลนอกพระพุทธศาสนา กับในพระพุทธศาสนาให้บรรดาประชาชนทราบ จึงทรงบันดาลเสียงพระองค์ด้วยเสียงเทวดาด้วยที่สนทนากัน ให้ดังถึงเมืองมนุษย์ ให้คนที่อยู่ที่เมืองพาราณสีทั้งหมดคอยพระองค์อยู่หลายโกฏ ได้ยินได้ฟังทั้งหมด สมเด็จพระบรมสุคตจึงได้มีพระพุทธฎีกาตรัสว่าอังกุละ เมื่อตถาคตมาถึงตอนแรก เธอนั่งข้างพระบาทข้างซ้ายของตถาคต ครั้นเทวดาทั้งองค์อื่นมาหมดดาวดึงส์ เธอเป็นเทวดาท้ายแถวนั่งไกลที่สุด อยากจะถามว่าในสมัยที่เป็นมนุษย์ เธอทำบุญอะไรไว้ อังกุละเทพบุตรจึงกราบทูลองค์สมเด็จพระจอมไตรว่าภันตีพระกวาข้าแต่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เจริญพระพุทธเจ้าค่ะ ในสมัยที่เป็นมนุษย์ข้าพระพุทธเจ้าเป็นมหาเศรษฐี เวลานั้นคนมีอายุ 80,000 ปี อีก 20,000 ปีท้ายจะใกล้จะตาย ให้ตั้งโรงทาน80 แห่ง หนึ่งโยชน์ตั้งหนึ่งแห่งหนึ่งโยชน์ตั้งหนึ่งแห่ง ให้ทานคนยากจนคนกำพร้าคนเดินทาง ทั้งกลางวันและกลางคืน สิ้นเวลา 20,000 ปี แต่อาศัยว่าเวลานั้นไม่มีพระพุทธศาสนา คนทั้งหมดไม่มีศีลไม่มีธรรม ยังได้อานิสงส์น้อยตายจากความเป็นมนุษย์ เมื่อเกิดเป็นเทวดาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เป็นเทวดาที่มีบุญน้อยที่สุดแต่ว่าก็มีวิมานทองคำเกลี้ยงมีนางฟ้า 1,000 เป็นบริวาร นี่แหละบรรดาท่านผู้รับฟัง แม้แต่การบำเพ็ญกุศลแจกแก่คนที่ไร้ศีลไร้ธรรม ยังเป็นเทวดาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ได้มีวิมานทองคำเกลี้ยง มีนางฟ้า 1,000 เป็นบริวาร แต่ได้ว่าสำหรับเด็กที่ท่านแจกเด็กนักเรียนสุธรรมพระสุธรรมยานวิทยาวัดท่าซุง เด็กทั้งหมดที่จะเข้าโรงเรียน จะต้องสอบการฝึกกรรมฐานให้ได้ก่อน ถ้าได้กำลังมโนยิทธิได้พอสมควร จึงจะเข้าได้แล้วก็ต้องมีการซักซ้อมกันทุกกึ่งเดือน ครึ่งเดือนจะมีการซ้อมกรรมฐานกันครั้งหนึ่ง และกฎระเบียบของโรงเรียนนี้ อันดับแรกนักเรียนทุกคนต้องปฏิบัติอยู่ในสังหวัตถุสี่ได้ คือหนึ่งรู้จักการสงเคราะห์ สองพูดดี สามช่วยเหลือการงานสี่ไม่ถือตัว แล้วก็ต้องพยายามทรงในพรหมวิหารสี่คือเมตตาความรักกรุณาความสงสาร มุตุตาไม่อิจฉาริษยาใครเห็นใครได้ดีพลอยยินดีด้วย มุเบกขาวางเฉยเมื่อเคราะห์กรรมเข้ามาถึง แล้วก็ต้องมีกรรมบท10ปฏิบัติคือไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่พูดผิดในกามและไม่ดื่มสุราเมรัย ทางกายทางวาจาก็ไม่พูดปดไม่พูดคำหยาบ ไม่ยุเขาแตกกันไม่พูดเพ้อเจ้อเหลวไหล ทางใจไม่อยากได้ทรัพย์สินของใครโดยไม่ชอบธรรม ไม่พยาบาทจองล้างจองผลาญใครมีความเห็นตรงตามคำสอนองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นี่เป็นคุณธรรมของนักเรียน พุทธมายานวิทยา วัดท่าซุง ก็รวมความว่าเด็กทั้งหมดมีศีลมีธรรมมีสมาธิพอสมควร กันพลั้งพลาดไปบ้างเป็นของธรรมดาของปุถุชน ฉะนั้นการบำเพ็ญกุศลของบรรดาท่านพุทธบริษัท ถึงแม้ว่าบิดามารดาของเธอจะบกพร่องบ้าง แต่ว่าเด็กก็ตั้งอยู่ในเกณฑ์มีความประพฤติดีมีศีลมีธรรมพอสมควร ฉะนั้นอานิสงส์ที่จะพึงได้รับจากการแจกเด็ก ก็เห็นจะเป็นอย่างน้อยที่สุด ท่านต้องได้สวรรค์ชั้นดาวดึงส์แน่นอน และโดยเฉพาะอย่างยิ่งบรรดาท่านพุทธบริษัทชายหญิงและลูกหลานทุกคนที่บำเพ็ญกุศลมาสงเคราะห์มา ก็เป็นคนมีศีลมีธรรมอยู่แล้ว มีศีลเป็นปกติมีสมาธิเป็นปกติมีการให้ทานเป็นปกติเจริญภาวนาเป็นปกติ ตนเองมีอานิสงส์ใหญ่อยู่แล้ว ถ้ามาเสริมในการให้ทานอย่างนี้ผลของความดีก็ยิ่งยิ่งขึ้นไป ก็รวมความว่าการให้ทานกับเด็กที่ทรงศีลทรงธรรมทรงสมาธิตามสมควร ย่อมมีอานิสงส์สูงกว่าผลของอังกุละเทพบุตร